มาดูเรื่องของการดูแลสุขภาพของเด็กกันบ้างนะคะ ในเขตพื้นที่เขตสุขภาพที่ 10 ค่ะได้ขับเคลื่อนให้น้องๆนักเรียนรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการเพื่อสร้างสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงครบ4ด้านทั้งร่างกายจิตใจสังคมและปัญญารายละเอียดติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
หนึ่งในแผนงานยุทธศาสตร์การพัฒนาสุขภาพเขตสุขภาพที่ 10 ปี 2566 ถึง 2570 ซึ่งเป็นนโยบายด้านสาธารณสุขของไทย นั่นคือระบบส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค และคุ้มครองผู้บริโภคเป็นเลิศ โดยโรงเรียนบ้านหนองพะอุง ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นับเป็นต้นแบบกินสบายใจ การจัดการอาหารกลางวันของโรงเรียน และสภาพลเมืองอาหาร คณะกรรมการส่งเสริมการผลิตและบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะตำบลคูเมือง ด้วยการจัดการอาหารกลางวันของโรงเรียนขนาดเล็กอย่างมั่นคง ปลอดภัย และมีโภชนาการสมวัย ด้วยแปลงเกษตรและการเชื่อมโยงกับชุมชน
โรงเรียนก็เริ่มต้นจากการทำนา ปลูกข้าวอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมีนะครับแล้วก็ทำปลูกผักอินทรีย์ นะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยเพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นอาหารกลางวันให้เด็กในส่วนของผักอินทรีย์เนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายสร้างความรู้ให้กับชุมชนโดยเฉพาะยิ่งผู้ปกครองนักเรียนแนะนำวิธีการปลูกผักที่ปลอดสารพิษให้ความรู้เขาแล้วเขาให้นำผลผลิตเหล่านั้นมาส่งที่โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนอีกทางหนึ่งด้วยเราก็เลยมีโครงการที่จะพัฒนานักเรียนของเรานี่แหละเป็นแม่ครัวอาศัยคุณครูที่มีความรู้และก็ประสบการณ์นะครับฝึกให้เด็ก ทำอาหารโรงเรียนของเราก็จะสร้างแม่ครัวเด็กเป็นรุ่นๆไปตั้งแต่ป.2 ขึ้นไปเนี่ยให้นักเรียนหุงข้าวเป็นทุกคนเราก็ไม่ต้องจ้างแม่ครัวก็จะอาศัยช่วงว่างนะครับในการทำอาหารก็คือจะมีชั่วโมงนึงนะครับประมาณ5 โมงก็จะลงมาทำอาหารแล้วเราก็จะเรียนชดเชยในภาคบ่าย การทำอาหารนี่ก็จะเป็นการเรียนรู้ของเด็กอย่างหนึ่งด้วยนอกจากเขาจะทำอาหารเป็นที่โรงเรียนแล้วเขายังส่งต่อไปถึงผู้ปกครองด้วยเขาจะได้ทำอาหารให้ผู้ปกครองรับประทานด้วย
โรงเรียนแห่งนี้นะเป็นโรงเรียนต้นแบบที่ได้มีคณะต่างๆเดินทางมาศึกษาดูงาน นำไปเป็นต้นแบบในเรื่องของการบริโภคอาหารถูกหลักโภชนาการ สร้างสุขภาพร่างกายที่ดี โดยมีฐานการเรียนรู้การเกษตรอินทรีย์ ทำนาในสนามฟุตบอล แปลงผักอินทรีย์ และธนาคารข้าว ความมั่นคงทางอาหารและชุมชน
เห็นเด็กปรุงอาหารแล้วน่ารักครับในอนาคตเด็กเหล่านี้คงจะเป็นกุ๊กมืออาชีพเป็นเชฟนะครับระดับชั้นนำได้ สิ่งหนึ่งที่จะดีมากสุดก็คือเขาได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นเกษตรอินทรีย์ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะครับในสังคมปัจจุบันของเรานะครับ การได้รับประทานอาหารจากผักแล้วก็ข้าวที่เป็นในแนวของอินทรีย์หมดนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากที่ท่านผู้อำนวยการและคุณครูรวมทั้งชุมชนให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะ ส่งเสริมตั้งแต่การผลิตนะครับแล้วก็นำสู่การประกอบอาหารให้เด็กนักเรียนได้ประกอบอาหารจากวัตถุดิบตัวเองที่ปลอดภัยในการที่จะบริโภคก็จะทำให้เขานะครับเป็นคนที่มีภูมิต้านทานด้านร่างกายนะเขาจะร่างกายเขาจะแข็งแรงเจริญเติบโตสมวัยและมีจิตใจที่ดีงามมีความยิ้มแย้มในกิจกรรมที่เขาได้ทำประกอบอาหารร่วมกับคุณครูเขามีความภาคภูมิใจอันนี้ก็ทำให้เขาเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีแน่นอนเลยนะครับเขาจะเป็นบุคคลที่จะทำให้สังคมน่าอยู่นะครับเขาจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปขับเคลื่อนในการที่จะขับเคลื่อนของเกษตรอินทรีย์แล้วก็การรับประทานอาหารจากวัตถุดิบที่ปลอดสารทุกอย่างนะครับ
การที่เด็กไทยได้เติบโตพร้อมกับการมีสุขภาวะที่ดี และการมุ่งเน้นการเสริมสร้างการจัดการสุขภาวะในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงครบทั้ง 4 ด้าน ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และปัญญา จะเป็นจุดเริ่มต้นนำไปสู่การมีศักยภาพในการจัดการสุขภาวะที่ดีด้วยตนเอง มีทักษะด้านสุขภาพที่เหมาะสม การพัฒนาสร้างระบบเพื่อรับมือปรับตัวกับโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ สร้างภูมิคุ้มกันให้เติบโตเป็นประชากรที่มีคุณภาพและกำลังหลักในการสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศต่อไปในอนาคต ยุทธพงษ์ช่างถมถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT TV สาร รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี